ไปต่อกันที่การมอบรางวัลแล้วก็ประกาศเกียรติยศนะคะ ในวงการของประกันชีวิตกันบ้างค่ะ กับเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ สามารถคว้ารางวัลบริษัทประกันภัย เกียรติยศสูงสุด Hall of Fame ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ แห่งเดียวของวงการประกันภัยค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะนำโดยคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าที่บริหาร พร้อมด้วยดรสุธีโมคเวศกรรมการผู้จัดการ เข้ารับรางวัลนะคะสองรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นค่ะ ประกอบไปด้วยรางวัลบริษัทเกียรติยศสูงสุด Hall of Fame ต่อเนื่องไปปีที่ สี่ นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดในภาคอุตสาหกรรมประกันภัย และเป็นเพียงบริษัทเดียวที่ได้รับด้วยค่ะ สะท้อนการบริหารงานดีเด่น สร้างสรรค์นวัตกรรม และใส่ใจความยั่งยืนในทุกมิติค่ะ รวมไปถึงรางวัลบริษัทประกันชีวิตที่มีการส่งเสริมกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อประชาชนดีเด่น ต่อเนื่องไปปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงประกันภัยได้ จากพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Prime Minister's Insurance Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จัดโดยสำนักงานคปภ.ซึ่งมีคุณพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะคะ เป็นประธานในพิธีเป็นผู้มอบค่ะ และมีคุณชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือว่าคปภ.นะคะ ร่วมแสดงความยินดี ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
สำหรับเมืองไทยประกันชีวิตวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่ารับรางวัลเกียรติยศสูงสุดของทางภาคธุรกิจประกันชีวิตนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สี่ที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ถ้านับรวมกับเป็นบริษัทงานประกันชีวิตที่บริหารงานดีเด่นเนี่ย ก็เป็นสิบสี่ครั้งนะครับรวมถึงครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบแปดด้วยกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆก็คือทางลูกค้านะครับผู้ประกันของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็รางวัลนี้เนี่ยจริงๆเป็นข้อเตือนใจเรานะครับให้เราพยายามที่จะเรียกว่าดูแลในการที่จะดูแลลูกค้าของเราก็คือผู้เอาประกันนะครับทั้งในแง่ของแบบประกันก็ดีนะครับรวมถึงเรื่องของการบริการนะครับแล้วก็โลกที่เปลี่ยนไปก็คือการใช้เทคโนโลยีต่างๆนี่นะครับให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆรางวัลนี้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับพวกเราชาวเมืองไทยประกันชีวิตครับขอบคุณมากครับ
และนอกจากนี้นะคะ ตัวแทนของบริษัทค่ะ คุณกรวรรณคงด้วง และคุณพัฒสิทธิร่ำรวย ยังได้รับรางวัลตัวแทนประกันชีวิตคุณภาพดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดยอดตัวแทนที่มีผลงานโดดเด่น ทั้งในด้านผลงานการขาย การเข้าอบรม และทำกิจกรรมได้ตามเงื่อนไข ที่คปภ.กำหนดเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน รวมถึงการปฏิบัติอยู่ในกรอบมาตรฐานจรรยาบรรณของวิชาชีพ และกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับของคปภ.อย่างเคร่งครัด นับว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบริษัทนะคะ และสะท้อนถึงความโดดเด่นในด้านการพัฒนาคุณภาพตัวแทนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับเมืองไทยประกันชีวิตและผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ